ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ <coughs> ครับมื้อนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยเฮาได้พี่น้องเด้อ เลขลับจากกทมพี่น้องเอ้ย งวดที่ผ่านมาเข้าแต่เลขวิ่งนะพี่น้อง จับคู่หลุด แต่ว่าเลขวิ่งแม่นอยู่พี่น้อง ครับมื้อนี้ก็มาแล้วเพิ่นส่งมาให้แล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มจะพามาตามต่ออีก นะครับ ครับมื้อวันที่ 16เนาะพี่น้อง 16 พฤศจิกายน 68 รัฐบาลไทยเฮาออกเนาะพี่น้องเนาะ458 145ครับเลขล่างก็ออก 37เนาะพี่น้อง ครับ <coughs> โอ้ลมพี่น้องลมพัดลมพัดลม <laughs> นี่นะครับ ไปได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มกันได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ครับ 16 พฤศจิกายน 2568 เลขลับจากกทม บนล่างวิ่ง 0 กับ 5 พี่น้อง 0 กับ 5 กับมาหาเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายแต่ว่าจับคู่หลุดนะพี่น้อง ครับจับคู่บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ51 55 57 58 05 04ไปจังซี่นะพี่น้อง แต่ว่าเลขวิ่งถือว่าแม่นนะพี่น้องเด้อ บ่ควรพลาดนะครับ เอางวดนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่อยเนาะพี่น้องเนาะอาศัยเลขวิ่งนะพี่น้อง เลขวิ่ง2ตัวมาตัวก็ถือว่าแม่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ครับ16โอ้วันที่1ตัวนะพี่น้อง1 ธันวาคม ครับเลขลับจากกทมพี่น้อง บนล่างพี่น้อง ครับวิ่ง2กับ9พี่น้อง ครับเพิ่นว่าวิ่งได้เลยพี่น้อง2กับ9นะครับ ผิดแต่ว่าเป็นบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ บ่ขาด ครับส่วนจับคู่พี่น้อง จับคู่21 26 27 28นะครับ 91 96 97 98นะครับ ครับแต่ว่าก็มีเน้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ 26 28 96 97พี่น้อง เพิ่นบอกพี่น้อง กลับตัวด้วยนะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอามักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณามึงเด้อพี่น้องเด้อหรือบ่มักที่เพิ่นจับคู่ก็ สายวิ่งสายลูดนะพี่น้องเนาะ ครับ1 ธันวาคม 2568เลขลับจากกทม บนล่างวิ่ง2กับ9ครับ21 26 27 28 91 96 97 98เนาะพี่น้องเนาะ ครับเน้น26 28 96 97ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่อยู่กรุงเทพเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับให้พ่อแต้มฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม